นักแสดงสาวพิ้งค์กี้ สาวิกานะคะ ที่ก็ได้เผยถึงสาเหตุที่เธอไม่ได้ไปร่วมพิธีฌาปนกิจศพเพื่อนรักนะคะ คุณแตงโมภัทรธิดาค่ะ ซึ่งเธอก็บอกว่าติดถ่ายงานนะคะ ก็เลยไปไม่ทันจริง ๆ ค่ะ ถึงแม้ว่านักแสดงสาวพิ้งค์กี้ สาวิกาจะพยายามรีบเร่งถ่ายงานให้เสร็จ เพื่อจะได้ไปร่วมพิธีฌาปนกิจศพเพื่อนรักคุณแตงโมภัทรธิดาที่จัดขึ้นณคริสตจักรเมโทดิสต์รังสิตนะคะ แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถไปทันเวลาค่ะ ล่าสุดพิ้งค์กี้ สาวิกาก็ได้บอกถึงสาเหตุที่ไม่ได้ไปงานฌาปนกิจคุณแตงโม เพราะว่าติดถ่ายงานโฆษณานะคะ ก็เลยไม่สามารถไปได้ทัน และถึงแม้ว่าตัวจะไม่ได้ไปร่วมส่งที่คริสตจักร แต่ก็ได้ไลฟ์ได้ส่งทางไลฟ์สดนะคะ จนถึงวินาทีที่เข้าเตาเผาค่ะ โดยพี่เอศุภชัยก็ยังวิดีโอคอลมาเพื่อให้เธอได้ร่วมส่งเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายพร้อมกันด้วยไปฟังเสียงพิ้งกี้กันค่ะ
หาวิธีทำยังไงที่จะสามารถส่งเพื่อนไปไปขณะนั้นได้ด้วยก็คือไลฟ์สด แล้วก็ดูไลฟ์สดไปด้วยเสมือนว่าเราอยู่ตรงนั้นนะคะ คือรู้สึกเหมือนกันหมดเลยเพียงแต่ว่าคนในงานแม้กระทั่งพี่เอพี่เต้อย่างเงี้ยค่ะก็โทรมาบอกว่ามาทันไหมมาทันไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ไม่ได้จริงไปไม่ได้ถ้าไปก็คือกองยุบกองหยุดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ในขณะนั้นก็คือส่งส่งไปแล้วอ่ะใจส่งจิตส่งอะไรไปแล้วแล้วก็แม้กระทั่งตอนที่จะปิดปิดปิดเตา เผาอะค่ะ พี่เขาก็วิดีโอคอลมาพี่เต้พี่เอก็ยังอยู่บอกว่าเปิดวิดีโอคอลสิว่าแบบ ให้เห็นอะไรเงี้ยก็เลยวิดีโอคอลแล้วก็พี่เต้ก็บอกว่า โมกี้มาส่งแล้วนะก็คือส่งทางโทรศัพท์แล้วก็แบบ ภาพก็คือปิดปิดแล้วก็แบบไปแล้วอะไรเงี้ยวันนั้นอะ ทุกคนแบบ ยังคงร้องไห้อยู่แล้วก็แบบ ยังรู้สึกถึงถึงความเสียดายแล้วก็ความแบบการพัดพรากที่แบบ มันมัน ไปตลอดอะแบบนั้น